สบายดิอ่ะอ่ะสบายดิอ่ะอ่ะสบายดิ อ่ะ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 ขอเสียง FC หน่อยดิอ่ะ ขอบคุณครับ
ครับผม ก็สวัสดีครับเช้านี้นะครับผมมีภารกิจหนึ่งอย่างนะครับผมของพี่หมูนะครับก็คือการเดินฉีด ตามหัว คันนานะครับผมการฉีดหญ้าฉีดวัชพืชอะไรพวกนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเมื่อวานก่อนนะครับได้มีการตีดินโดยรถตีดินไปแล้วตอนนี้ก็จะมาฉีดยาตามหัวคันนาเลยนะครับผมเป็นภารกิจแรกตอนเช้านะครับอากาศดีมากนะครับเดี๋ยวลองนั่นเสร็จแล้วลองแพนไปดูนะครับผมช่วงนู้นนะครับบรรยากาศดีมากๆนะครับผมยังไงเดี๋ยววันนี้ติดตามคลิป การฉีดยาหัวคันนาแล้วกันนะครับโดย พี่หมูกับพี่เก๋นะครับกับหวานใจนะครับผมจะเป็นไงติดตามครับผม ตรงนี้คือเสร็จแล้วนะครับจากที่เมื่อวานนะครับที่มีรถ ตะขาบนะครับมาทำนะครับ นาพี่หมูนะครับผมรถ ตีนะครับผมตีนตะขาบนั่นแหละครับผมนี่ตอนนี้เสร็จหมดแล้วนี่เป็นอย่างนี้แล้ว พร้อมที่จะเริ่มทำแล้วนะครับแต่ภารกิจเช้าวันนี้นะครับ พี่หมูบอกว่า ต้องมาฉีดยาหัวคะนาฉีดหญ้านะครับฉีดหญ้าที่หัวคะนา ก็เลยตามพี่หมูมาดูนะครับนู่นครับพี่หมูไปอยู่นู่นครับ นู่นครับ นั่นนะครับตรงกอต้นกล้วยนู่นนะครับ นั่นแหละครับผมพี่หมูแหละครับผม เขาอยู่ตรงกอต้นกล้วยนู้นนะครับแต่ผมยังหาทางเข้าไปไม่เจอนะครับ ไม่รู้ว่ามันต้องลัดเลาะไปตามคันนาตรงไหนนะครับ นี่นะครับดูนะครับพี่หมูอยู่ไกลนะครับนู่นเลยครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะต้องไปทางไหนนะครับแต่เดี๋ยวหาวิธีก่อนนะครับ ก็จะเข้าไปให้ถึงตรงนู้นนะครับผม ครับผม และนี่นะครับนั่นนะครับคือพี่หมูนะครับ พี่หมูมาทำการ ฉีดยานะครับพ่นหญ้าก่อนนะครับที่หัวคันนานะครับผมอย่างที่ผมบอกไว้นะครับผม เดินทำคนเดียวแล้วนะครับผม ส่วนหวานใจนะครับ หวาน ทางนู้นนะครับนู่น ไปสูบน้ำครับ สูบน้ำนะครับเข้านาฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม เพราะว่าตรงนี้เป็นนาของพี่หมูทำหมดเลยนะครับผม30 ไร่นะครับผมนี่วันนี้พี่หมูเขามาเก็บนี่ เก็บหญ้าก่อนนะครับ วัชพืชตัวดีนะครับ ชอบแย่งอาหารของข้าวนะครับผม นี่ครับ นี่กับหวานใจนะครับนี่ แล้วพี่หมูก็ทำโอ้ ไม่ง่ายนะครับโอ้โหดูนะครับขนาดตอนนี้เป็นเวลาประมาณสัก9 โมงน่าจะได้นะครับแดดเปรี้ยงเลย ผมยืนแป๊บเดียวเนี่ยยังรู้สึกเลยนะครับว่า โอ้ เนี่ยมันหิมะตกเหรอจะละลายอ่ะ นี่นะครับต้องมีการปรับก่อนนะครับ ฉีดวัชพืชนะครับพวก แมลงพวกหญ้าอะไรพวกนี้นะครับพี่หมูก็มาตามเก็บนะครับ ทำเองเลยนะครับ นี่ นี่นะครับ คอยรถ ที่ทำเมื่อวานนะครับ มาตีดินเสร็จนะครับเขาก็ปล่อยน้ำเข้ามานะครับนู่นนะครับตรงนู้นครับนี่ตรงนั้นนะนี่ครับ นี่ครับ ปล่อยน้ำเข้ามา ไอ้นี่ นี่ให้น้ำมันเริ่มเข้ามาอย่างนี้นะครับ ปล่อยน้ำเข้ามานะครับ เพื่อที่จะให้เจ้า สกีบกนะครับ มาปฏิบัติการอีกทีหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวขั้นตอนของสกีบกมานะครับ ทำยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะตาม ให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับผม นี่ครับ พี่เก๋นะครับขวัญใจพี่หมูนะครับ ก็ช่วยกันนะครับ กรอกยานะครับใส่ให้พี่หมูไปเดินฉีดต่อนะครับผม ช่วยกันสองคนครับ น่ารักดีนะครับวิถีชีวิตแบบนี้นะครับ รักกัน ช่วยกันทำนะครับสองสามีภรรยานะครับผม
I love you.
เห็นแล้วยิ้มออกเลยครับผมแดดเปรี้ยงๆอย่างนี้ผมยังยิ้มได้เลยโอ้โห หวานจ่อยครับหวานจ่อยแบบนี้ นี่นะครับผมเดินฉีดเองนะครับไปเรื่อยๆนะครับ ตาม คันนานะครับผม เพื่อจะกำจัดวัชพืชนะครับเอาหญ้าออกนะครับผม ดูนะครับผมแพนไปนะครับ โหไกลสุดลูกหูลูกตา เฉพาะเดินคนเดียวก็เหนื่อยแล้วนะครับนี่แบกไอ้ถังน้ำยา ฆ่าหญ้ามาด้วยนะครับ แล้วก็ดูนะครับเนี่ยต้องเดินทำหมดนะครับโอ้โห ความมานะที่หนึ่งครับ ความอุตสาหะที่หนึ่งครับ สุดยอดครับ นี่ตามมาช่วยกันนะครับสองคนนะครับนี่ดูครับ คนหนึ่งคอยเดินตามนะครับเราเผื่อน้ำยาหมดหรืออะไรเงี้ยครับผม ก็เติม ถังหลังก็น่าจะหนักนะครับผมใส่น้ำด้วยครับใส่น้ำยาด้วย แล้วดูครับเดินอย่างนี้ไปเรื่อยครับ แดดก็ร้อนนะครับ ขอเถอะครับ ให้ข้าวมันแพงหน่อยนะครับ เกษตรกรที่ทำนานะครับเขามีรอยยิ้มกันบ้างนะครับต้นทุนก็สูงนะครับผม ไหน การทำที่มันทั้งร้อน ทั้งแดดนะครับ ทุกอย่างนะครับผมขอให้ราคาข้าวเหยียบหน่อยนะครับผม เคยมีช่วงหนึ่งนะครับชาวนา เกษตรกรนะครับหลายๆท่านดีใจกันนะครับ แต่สิ่งเหล่านั้นได้หายไปนานแล้วนะครับผมราคาข้าวที่พวกเขาต้องการนะครับเขาก็อยากจะให้มัน เป็นผลผลิตนะครับแล้วก็ มีรายได้ที่มากกว่านี้นะครับผมเมื่อข้าวขึ้นพวกเขาก็ดีใจนะครับมีกำลังใจทำต่อไปนะครับให้พวกเราได้มีข้าวนะครับได้กินกันต่อนะครับ ฝากด้วยนะครับ หน่วยงานไหนนะครับท่านรับผิดชอบท่านดูแลนะครับ ข้าวนะครับ จำเป็นนะครับกินกันทุกครัวเรือนนะครับ ให้พวกเขาได้ดีใจกันบ้างเถอะครับเนี่ยดูนะครับผมถ่ายอยู่ในร่มนะครับนะ แล้วดูตรงนั้นนะครับเปี้ยงเลยครับผม พี่เขาก็สู้ต่อนะครับเห็นไหมครับข้างหลังนั้นน้ำนั้นไม่รู้กี่ลิตรนะครับ น้ำหนักน่าจะเยอะมากนะครับ อยากทำจริงๆครับผมตั้งใจจริงๆสะท้อนออกไปนะครับและเห็นวิถีชีวิตการทำนาด้วยนะครับผม
จับไปดิอ่ะอ่ะจับไปดิอ่ะอ่ะจับไปดิ อ่ะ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 ขอเสียง FC หน่อยดิอ่ะ ขอบคุณครับ
DJ I Remix.